เอาเฮ้ย
นี่ครับคุณครูที่เคารพรักครับ
โอ้โห
อันนี้กระดาษคำตอบอันนี้กระดาษคำถามครับ
อ๋อ ส่งคนแรกเลยนะ
คนแรกครับ
โอ้โห
อะไรว่างเต็มเลยว้าย
เอาไงดีวะ ไม่ได้อ่านมาเลยว่ะ
เอ้าแล้วมีเวลาเสาร์อาทิตย์ทำไมแกไม่อ่าน
ก็ตอนแรกว่าจะอ่านน่ะแต่พอไม่ได้อ่านก็เลยหลับอะดิ
เอ้า
ทำไงอะ
ละโอ้โหน่ามั่นใจขนาดนั้นอ่านมาปะเนี่ย
อ่านมาสิครับคุณนุ่นโอ้โหอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้าย
โอ้โห
เฮ้ย
เออ
ทำไมทำไมครั้งนี้ถึงอ่านผีเข้าเหรอ
บ่าวแม่ฉันคุมให้อ่านหนังสือไงฉันก็ต้องอ่านแต่ฉันมั่นใจแน่นอน อ่านักเรียนทุกคนทำความเคารพครูเพ็ญศรีครับผม
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณคูรู
บ
สวัสดีค่ะลูกพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
สอบครั้งนี้เป็นการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายแล้วเก็บคะแนนให้มันเยอะๆครูเพ็ญศรีก็อยากให้ทุกคนได้ร้อยคะแนนเต็มนั่นแหละเพราะฉะนั้นตั้งใจนะลูกนะ
ครับ
ตอบเยอะๆนะลูกนะ
ครับ
ถ้ากระดาษไม่พอบอกครู
เอาเฮ้ย
นี่ครับคุณครูที่เคารพรักครับ
โอ้โห
อันนี้กระดาษคำตอบอันนี้กระดาษคำถามครับ
อ๋อ ส่งคนแรกเลยนะ
คนแรกครับ
โอ้โห
อะไรว่างเต็มเลยว้ายเรากืดไงไม่ทำไง
อ่าหมดเวลาแล้วค่ะ ส่งค่ะส่งส่งเลยค่ะลูกส่งมาหมดเวลาแล้วนะคะ
เออเออสอบทำหน้าตาดีๆหน่อยมั่นใจเพื่อนๆ
คะแนนจะติดที่หน้าห้องครูนะลูกนะพรุ่งนี้ตอนเที่ยง
ค่ะ
ครับผมขอพิมพ์ตัวใหญ่ๆเลยนะครับครู
ใครได้ท็อปก็คือที่หนึ่งนั่นคือคะแนนเยอะครูจะพิมพ์ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าใครคะแนนน้อยก็ครูจะไม่ลงชื่อเลยเ
อืม
อ๋อ
พราะว่าจะให้หายไปเลยไม่ให้คนรู้จัก
ดีครับอย่าให้อยู่ในสารระบบครับ
อ๋อ
จ้ะ
ครู
โอเค
ไปละไปละมาลูกมา
ลาก่อนครับครี
สวัสด
ค่ะคุณครู
ู
ทำไม ทำเร็วจังวะ
เอ้าฉันอ่านมา
แล้วแกเป็นไงบ้าง
พูดตรงๆนะหน้าแรกๆนี่ไม่ได้เลยว่ะแต่โชคดีนะที่หน้าหลังๆยังพอได้บ้าง
จริงเหรอ ใช่ไหมหน้าหลังแบบคือเหมือนครูช่วยอ่ะ
เฮ้ย
เออมัน
เออ
เดี๋ยว
จริงๆฮะ
ฮะ
หน้าหลังอะไรวะ
ก็
ก็ข้อสอบไงหน้าหลังเมื่อกี้คือหน้าแรกเขาแบ่งคะแนนไว้ไงหน้าหลังก็อีกแบบนึง
ข้อสอบด้านหลัง เออ เราเห็นที่เขียนคะแนนปะ
เออ
ก็
คะแนนข้างหลังเยอะอยู่นะ
หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่ห้า
อ่า
คะแนนแค่ ศูนย์จุดห้า
ใช่
หน้าหลังสุดท้ายเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า
เออก็คือทำได้
ครู
อ่ะเฮ้ยนะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า